有需要前往的旅客，可直接到售票站。
เอง แต่ถ้าบอกให้เขาลุกเขาก็ลุก
เฉย
น่ารัก
ๆกำลังมุ่งหน้าไป ที่เฉย
ให้เฉย
ให้เฉย ระยะทางประมาณ 6 ชั่วโมง ร้านแฟชั่นดูสภาพ
เสื้อผ้าแฟชั่น
แฟชั่น เมื่อกี้เข้าห้องน้ำในตำนานมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็ยังเหมือนเดิม เดี๋ยว insert เดี๋ยวจะ insert ภาพขึ้นไปก็ แต่ก็โอเค ครึ่งทางของ ระยะทางจากเฉิงตูไปที่ตากู นะครับตอนนี้อยู่ที่จุดแวะพัก
ก็น้ำมันดีเนาะ
พาข้าพเจ้าไปไหนนี่
เดินไม่ใช่แท็กซี่ไอ้สัตว์ทุกคนว่ามันเป็นแท็กซี่ เนาะ
ไม่ได้หรอก <coughs> การเดินทางประมาณ 6 ชั่วโมงได้ลงจากรถบัส คือจะไปเดินถามหาแท็กซี่ สรุปก็คือ
โดนดัก
โดนคุณลุงดักแล้วก็ลากกระเป๋ามาเลย เมือง โรงแรมนี้น่ารักมากมีภาษาไทย ด้วย
มีคนไทยช่วยแก้ เดี๋ยวช่วย แต่เขาบอกจำเป็น น้องเอา
เช็คอินเสร็จแล้วเรียบร้อย อยู่ชั้น 4 นะครับ เอาจริงๆเอาได้อัปเกรดด้วยนะแต่ว่าในอาทิตย์ที่มาเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าคนไทยไม่ค่อยเยอะ
อาทิตย์นี้ไม่เยอะ
อ๋อ
แต่ว่า ทำอย่างนี้นะดูไว้ซะ
ห้องใหญ่ขึ้น
อัปเกรดแบบแยกเตียงเหมือนเดิม <laughs> เพราะว่ามันประหยัด เหม็นบุหรี่เนาะ
ก็เอาเหม็น ยังไงเปิดไงเนี่ยโอเค เปิดแม่งทุกอันอ๋อแต่ห้องโอเคนะแต่มันเหม็นบุหรี่ไปนิดนึง ห้องน้ำแบบนี้ โอเคนะได้อยู่ทุกคนแค่คืนเดียว
ที่รักเขาเป็นพระว่ะ
酒店楼下
พระที่นี่พระขับรถเหรอ
เธอพระขับรถ
จริงไหม
去汉堡店10元。
汉堡店去那个中心远不远？可以走到吗？
就差不多啦，
啊
你就先去汉堡店，
啊
然后再 walk
啊
去散步。
啊
เมื่อกี้ walk ไปถึงอิสตันบูล
走了啊，
นะ
好，谢谢。
พระขับรถให้เรา
เหรอ
OK。
โอเคอะเอียบ๊ายบายเจ๊เจีย
再见。
拜拜。
那个超市？他说超市
บ๊ายบาย
超市在上面的，
上面
已经过了。
เจ้าเมีย
啊，
ทุกคน
ออกมาหาอะไรกิน
เอ๊ะเรา
เราเดินกลับไหม ตรวจสอบ เอาพี่วิกกี้
环境，是您游览古冰川黑水站的不二之选。正宗的口味，优质的服务，舒适的用餐环境，是您游览古冰川黑水。
ไปไปมามาเฮียเขาก็จอดรับใครไม่รู้ไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
แต่คิดตังกู
อย่างเงี้ยแหละ ไม่ที่จีนอย่างเงี้ย
เอาจริงเงี้ย
ใช่
สวัสดีครับ เช้าวันใหม่ของวันที่ 3 ที่ประเทศจีนนะครับผมตอนนี้กำลังเดินทางไปที่ Dagu ดูบรรยากาศ สวยนะทุกคน ถุงมือเด็ก ถุงมือเด็ก ดูเฮียเขาพาเดินอย่างเร็ว
เจ้าพาสปอร์ต
พาสปอร์ต เข้ามาเรียบร้อยแล้วถือ เนี่ยถือกล้องเนี่ย อารมณ์กำลัง reception ที่เราพักที่นอนพักกันเมื่อคืนนะครับเขาสั่งให้คนขับรถคนเนี้ยให้มาส่งแล้วก็กำกับว่าให้มาส่งถึงที่ให้ถึงหน้าประตูให้พาไปเอาตั๋วคือทุกอย่าง ก็เร็วถือว่าเร็วมากแต่ว่าเราก็มาเช้าเหมือนกันนะแต่ว่าคนก็ยังเยอะอยู่เหมือนกันชาวต่างชาติก็เยอะ อารมณ์เหมือนกับแบบว่าเขาจะปล่อยให้ลงตามจุด checkpoint แต่ละ point แล้วก็เดิน
เพราะว่าตามเจ๊ปากแดงเนี่ย
ไป สวยไหมสวยนะ เอาไปเด้อ เป็นคนดัง
ฟังยัง
มาตรงจุดจอดที่2แต่เราคิดว่า สวยมากแค่ตรงนี้เอาจริงๆ ก็ถือว่าสวยแล้วนะครับเดี๋ยวดูข้างบน นี่ก็เดิน นี่นะครับเป็นจุดจอดที่2ของก่อนที่จะขึ้นน่าจะขึ้นไปถึงข้างบน สวยอีหลี สวยนะแต่เอาจริงๆตรงเนี้ยแวะถ่ายรูปแป๊บหนึ่งก็ดีแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนดีกว่าไป เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะ ร้อน เริ่มร้อนเริ่มร้อน ไป
ขอซื้อตั๋วอยู่ไหน
สถานีสุดท้าย
เราไปเอาตั๋วไหมลองถามก่อน หรือใช้ไปแล้ว我可以用护照吗？
票买了吗？索道
我还没
没买吗？
我买了，
买了就直接上护照，用护照，
但是我没有票。
用护照，
护照哦，
护照对。
只用护照。嗯嗯。
ก็คือถ้าสมมุติว่าคนที่ซื้อตั๋วมาจากทาง trip.com ก็เขาบอกว่าใช้พาสปอร์ตเช็คอินได้เลย
ตั้งใช้กล้องมือถือ
อาจจะประมาณนั้นเอาจริงๆนะทุกคนจากจุดที่เขาจอดอันแรกอะ
หนาวกว่า
หนาวกว่า
อาจจะแดดยังไม่ออก
ตอนที่อยู่ข้างบนเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่16 องศาแล้วก็ตัวเลขมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆแต่ไอ้ที่ มันแรงคือแดดคือแรงมากนะออกซิเจนน้อยก็ นี่ก็ถือว่าเหนื่อยนะเอาเหนื่อยพอตัว
สูบปะไม่สูบ
แต่ยังไม่สูบ
ไม่เหนื่อยขนาดนั้นอะ
มันไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้น
เราอาจจะเป็นคนที่ออกกำลังกายด้วยไง
ปีหนึ่งครั้งออกกำลังกาย
เราสองคนแบบออกกำลังกายไงคะก็เลยแบบ เอออาจจะไม่ค่อยเหนื่อย
ทิ้งทำไม ขึ้นแต่ไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่า มาเลย
好，脚往里面收，快点，脚收进去，自动关门，坐下，脚不要伸出来啊，脚不要伸出来。
请进。
ก็ชินจิน
你来看，低一点点头的，哎，哎，对对对。
ความโชคดี
โอเค ถึงแล้วครับ
ปวดหัวนิด
นั่งไปประมาณ
มึนๆหัวนิดนึง
15 นาทีแต่ว่าถือว่าโอเคนะไม่ได้
นี่11
เวียนหัวแอบเวียนหัวนิดนิด
ตอนนี้มีอาการโอ้ลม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 
ออกซิเจนปะ อ่ะนั่งก่อนไหม นั่งก่อนเปล่า เอา โดนแย่งไปแล้วเอา
เฮ้ย
ไม่ไหวเวียน
เวียนนะเวียน
เวียนนะ คือตอนแรกตั้งใจกะจะไม่ซื้อมาแค่กระป๋องเดียวคิดว่าน่าจะพอ
เขาบอกว่าจำเป็น
แต่แล้วแต่คนนะถ้าใครที่แบบว่า
ฝากถือไปนะ
มั่นใจก็ไม่ต้องซื้อ
แต่อย่ามั่นใจเลยเพราะเราก็มั่นใจ
อืม เฮ้ กับอีกอย่างหนึ่งถ้าจะให้แบบ แนะนำก็ถุงมือ นะครับเป็นถุงมือแล้วก็แว่นตากันแดด ถ้ามีนะจำเป็นอยู่เหมือนกัน เวียนหัวไส้ไล่ โชค ใครว่าไม่จำเป็นนะไม่จริงนะ เอาจริงๆทุกคน อีกนิดนึงนี่คิดว่าออกนอกโลกไปแล้วเพราะว่ามันก็ค่อยอยู่สูงมาก <sighs> ก็ถือว่าโอเค สวยนะ
เกิดขึ้นล่าสุด
อันนี้นะครับทุกคน มันเป็น ธารน้ำแข็งที่ เขาจะเขียนเลยว่า1 2เป็น glacier ว่า glacier หรือว่าห้ามขีดเขียน อันนี้เป็นทางเดินทาง เป็นธารน้ำแข็ง ไอ้ รองเท้าผ้าใบมันก็โอเคแหละ แต่ว่า มันลื่น แล้วก็ อี ถัง ออกซิเจนอะ พกมาเหอะนะไม่ต้อง กลัวว่าแบบไม่จำเป็นต้องใช้แต่ว่าพอถึงท้ายที่สุดแล้วก็ต้องใช้เพราะว่า เราขึ้นมาถึงบนนี้ถ้ามันค่อนข้างที่จะสูงอย่างที่บอกอะอีกนิดนึงมันนอกโลกแล้วอะ แล้วก็
พี่นัทนั่นขี้อะไร
เราจับ แล้วก็ลื่น นะ ลื่น มากๆเดี๋ยวเราจะพาไปดู ธารน้ำแข็งนะทุกคนธารน้ำแข็ง บอกให้เหยียบตรงไม้ไม่ใช่ว่าให้สไลด์ลงมา ให้เหยียบตรงไม้ว่าไม่สไลด์ลงมา ถ้าตรงนู้นน่ะมันก็จะเป็นอีกทางหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าคงไม่น่าจะไปอ่ะนะถ่ายรูปแล้วพอแล้ว นี่อันนี้ก็ลื่นพอแล้วนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแว่นตากันแดด
สำคัญมาก
สำคัญนะแว่นตากันแดดแต่ถ้าจะขึ้นมาข้างบนเนี่ยเพราะว่าไอ้พื้นมันเป็นน้ำแข็งใช่ไหมแล้วเวลามัน แล้วเวลามันกระทบอ่ะคือมันก็ค่อนข้างแดดแรงมากอะเอาจริงๆ <sighs> แดดแรงมาหูแรงแรงแรงมากแรงมากมันกระทบแล้วมันจะแสบลูกตา อย่างเงี้ย Tears Lake นะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง Tears Lake ชิงเหล่าโฉลิงจิงปะ อันนี้ก็คือโย ชิงหลิงหลิงเกาหลิงหลิงเป่าหลิงซุงเคอ这个顶个名字有这个这个น้ำไหล ทับศัพท์นะ ประมาณนี้นะโอเค อันนี้ก็จะเป็น อ๋อเนี่ยทุกคน ไอเนี่ยคือน้ำมันคือธารน้ำแข็งที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้อันนี้คือ glacier ที่1 glacier ที่2 glacier ที่3คือไอถ้าไม่ผิดนะไอพวกเนี้ย glacier 1 2 3เนี่ยคือประมาณไหลมาแล้วก็จะมาพักอยู่ที่ประมาณตรงนี้ นะครับอ๋อนี่จิกเกอร์นี่อันนี้อันที่1อันนี้อันที่2อันนี้อันที่3ใช่ไหมคือน่าจะใช่แหละนะถ้าตาม ที่เขาได้เขียนมา ประมาณนี้สวยสวยสวยมาก
มันขึ้นกลับไปเหรอ หรือกลับไปทางเดิม
นี่ตรงนี้ได้นี่ไงตรงนี้มัน
มันไกลปะ
ก็จะเดินขึ้นไปเป็นข้างบนเลย
อ้อไหนใกล้กว่า
อันนี้ก็ได้นะ
หรอใกล้ปะรู้สึกไกลจังเลยอ่ะ
ใกล้ก็ใกล้อยู่เดินไปก็ได้
ไม่ไหว
ไหวปะ
ปวดตรง
ไหวไหม
ไม่ไหวแล้ว
นี่ ลื่นมาก คงต้องย้อนกลับไปทางเดิมแล้วแหละ เฮ้ยนี่น้ำเสียงน้ำอะไรวะ นี่น้ำมาจากธรรมชาตินะ ท่อน้ำ โอ้ ความห้าวความห้าว
แต่เราก็ค่อย
หลังจากที่ลงมาจากที่ Dagu glacier ก็ มาเฮียแท็กซี่คนเดิมเมื่อเช้าก็มารอรับนะครับ อย่างเร็ว ขับอย่างเร็วแต่เอาจริงๆระหว่างข้างทางก็สวยนะฝั่งที่แนะนำนะฮะถ้าสมมติว่าจับแท็กซี่มาเองให้นั่งฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเนี่ยเขาจะติดกับแม่น้ำฝั่งขวาเนี่ยมันจะอยู่กับ ภูเขาหน้าภูเขาเลย
อ๋อ
โอเคครับทุกคนถึงแล้ว
อ๋อกลับเลย
3 ชั่วโมง เอาจริงถึงเร็วกว่าที่คิดว่าอ่ะ
เชียเชีย
ถึงกว่าที่เร็วเอาไว้1 ชั่วโมง
会说中文是吧？
一点
一点就行了。你们那边过来很多。
4 ชั่วโมง3 ชั่วโมงสิ
จากสี่เหลือสาม
กว่า จาก4 เหลือ 3เอาจริงๆนะแนะนำให้ขึ้นทางด่วน
อืม
บอกเลยขึ้นทางด่วนไปเลยมันเร็วกว่ามันจะ ประหยัดได้ไปอีก1 ชั่วโมง แต่เราคิดว่าน่าจะถึงประมาณสัก6 โมงเย็นที่ไหนได้ถึงเร็วกว่าเก่าดีแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวจะพาออกไปเดินดูข้างนอก นะครับตอนนี้เช็คอินก่อน
包车的话，
他就是你几点钟，他就几点钟来接师傅的时间来。
อ่า
包车是100块钱，拼车的话是20块钱一个人，但是他要跟着开车的走。
他说不要听不懂。
你翻译给他翻译好吗？哦，
那个帮我翻。如果哦这样的拼，
拼，
拼车的话就随时都可以，
嗯，
包车的话就得按照师傅他几点，
就是只有我们如果包车
包车就你们两个人嘛，就这样的，
啊，
拼车就是一起
拼车就是一起的，
嗯，也
一起，
一大车
便宜
就
拼车就20 块钱一个人，包车就是100，把你们送到你县，就你们两个人。拼车的话就我们一起，然后。
20 块钱一个人，就100 块钱。你3点的车，你早点去最好，
ตัวนี้เป็น
嗯
ก็บอกว่าเป็นเจ้าของ
<laughs> 留个纪念是吧？ <laughs>
啊好
เป็นเจ้าของ
其他还有。
For sale ชั้น4อ๋อโรงแรมสวยเลยมากเลยดูสิ มีชากาแฟมีที่นั่งนะ ถือว่าโอเค น่ารักโรงแรมน่ารัก
หนึ่งสิ
ทุกคนคงดูว่าไงเนี่ย
อ๋อเขาบอกเขาเปิดไฟให้แล้ว
ยังไม่ได้เปิด
ไม่ไม่เมื่อกี้
โอเค มีที่นั่งจิบชาเลยครับบรรยากาศ
ไม่งั้นเนี่ยนั่งกินข้าวตรงนี้
โอ้โห เหลือจะเชื่อ สวยนะ ห้องน้ำก็ยังเป็นคอนเซปต์เดิมคือแยกเปียกกับแยกแห้ง ไม่ใช่ดิ ห้องน้ำเหมือนเดิม อ่า
ดูหลังคา
มีให้พร้อม
มากห้องดูหลังคาด้วยเออต้มยำจืดต้มยำมันจืด